โอ้ยมีเซเว่นข้างหน้าด้วยดีจังเลย โอเค ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วนี่ถึงแล้วก็มีที่จอดรถนะครับ ถ้าใคร มาจอดอุ้ยมันจะมีที่จอดให้เราไหมเนี่ย น่าจะมีนะ โอเค เออมีชั้นใต้ดินมีที่จอดรถใต้ดินด้วยโอเคขอบคุณครับ นี่ไม่มีทาง นี่มีล็อบบี้อยู่นี่นะครับ เช็คอินครับ ตรงไหนได้บ้างอ๋อโอเค
นะครับคุณผู้ชายจะได้ไปชั้นห้านะครับแล้วก็ตัวนี้เอ่อ welcome drink มันเป็นใบเดียวแต่ผม remark ไว้ให้เป็นสอง drink ได้ได้สอง drink นะครับผม
โอเคได้ครับ
ได้ที่ด้านรอด้านนี้
เอ๊ะ อ๋อก็ก็คือยังไม่ปิดเนาะ
ใช่ครับตอนนี้ยังได้อยู่
โอเคได้ครับครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับคุณผู้ชาย
ขอบคุณครับ
ครับผมมากครับคุณผู้ชาย
ไป เราไปแลก drink กันเถอะ เอ๊ะมี welcome drink อันนี้ได้อะไรบ้างครับ เป็นถ้าเป็นตัวสอง drink ตัวไหนปึ๊บ อ๋อโอเค ผมขอเป็น ginger ale หนึ่งอันนะครับ โอเค ขอบคุณครับ ไปกันเถอะ ที่บรรยากาศนะครับ ห้าสามสี่เราไปห้องห้าสามสี่กันนะครับ รีบกันไป ห้าสามสี่ ไปชั้นห้า เราไปดูห้องกันนะ ว่าห้องของเราเป็นไงบ้าง แล้วเดี๋ยวเราลงมาเซเว่นอีเลฟเว่นเหมือนเดิมนะครับ ดีจังเลย อ่าโอเค นี่บรรยากาศกันนะครับ นี่ แต่ผมว่าที่นี่ค่อนข้าง ดีกว่านะ ไอบิสให้อารมณ์เหมือนเทเวลลอดเลย อุ๊ยห้าสามสี่ ห้าสามสี่โอเค มีตรงนี้พอดีเลยครับ ไป เปลี่ยนเถอะ อุ๊ย ที่นี่ดี ที่นี่ดีเขาเตรียมอ๋อพอดีว่าเมื่อวาน เราไม่ได้ เราจองมากระชั้นชิดเนาะ เขาก็เลยไม่ได้เปิดแอร์ไว้ให้เราแต่วันนี้เขาเปิดแอร์ไว้ให้เราไง โอเค อ่ะ เข้าไปดูนะครับห้องเหมือนกับเมื่อวานนะครับลักษณะ เดียวกันเลยคล้ายแบบเดียวกันเลยนะครับ อ่ามี welcome drink welcome นะครับ ของตัว Accor Plus นะเห็นไหม โอเคเอ๊ะหรือว่าไม่ใช่ของ Accor Plus แท้ โอเค บรรยากาศเหมือนเมื่อวานเลยนะครับ ก็คือมีทั้งตู้เย็น นะ แล้วก็มีตัว ที่ ที่ทำน้ำนะครับคล้ายๆกันเลยโทรศัพท์นะครับแล้วก็เตียงเนาะ ครับทีวี แล้วก็บรรยากาศข้างในนะครับห้องน้ำ อาจจะเป็นลักษณะเดียวกันเลยนะครับ นี่ ประตู นี่ แหม ให้ shower cap มานะครับอันนี้ โอเคนะครับ ดาว ตึง มาเปิดไฟกันนะครับเปิดไฟกัน โอเคนะครับ ไหนดูบรรยากาศข้างนอกหน่อยสิ บรรยากาศข้างนอกจะเป็นไงบ้าง นี่เราอยู่มุมวิวเซเว่นพอดีเดี๋ยวเราลงไปซื้อของที่เซเว่นกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองไปดู ตัวบรรยากาศข้างล่างดูว่าเป็นไงบ้างเอ๊ะโอ้ก็มีร้านอาหารด้วยนี่ว่า เนอะ อินเดีย restaurant เฮ้ย หรือว่าเราจะหาอะไรกินที่เป็นร้านแถวนี้ดีไปไปงั้นเราไปดูกันดีกว่าครับ เออร้านอาหารญี่ปุ่น คนละครึ่งด้วย อืม สวัสดีครับ เอาร้านดิไปนะครับ
คนจะแบบว่า
บรรยากาศนะครับบรรยากาศชัวร์
แบ่งกันแบ่งกันไปแบ่งกันไปอันนี้มึงอันนี้กูอันนี้มึงอันนี้กูอะไรเงี้ยเขามองลักษณะนั้นไม่ใช่ว่า
บรรยากาศนะครับบรรยากาศ
มึง นี่รอไม่ได้
บรรยากาศของร้าน
ซึ่งห่างกันมากเลย เพราะพี่ดูในกล้องวงจรปิดคือรถคันมันขึ้นมาแล้วรอพอมันไม่ไปพอสักพักมีบอกคือน้องก็แบบ
อู้ โอเค งั้นเดี๋ยวขอตัวไปสั่งอาหารกันนะครับแล้วก็ไปกินกันก่อนนะโอเค
คือถ้าเกิดบอกว่าพี่ถ้าไม่ผ่านไม่ผ่านก็ไม่เอานะ มานั่ง
ถ้าคนไหนมาสัมภาษณ์เอง แล้วพอลาออก เรา ไหนสามารถรู้ว่าทำงานได้ทุกรอบไง
จริง พี่พูดเลยนะผมสามารถพูดได้เลยนะแต่ไม่ได้พูดให้นะ เออ เพราะว่าพี่ยังตอบ
โอเคครับ อันนี้วันนี้ <coughs> ตื่นเช้ามาวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเดินทางกันไปทำงานกันนะครับผม โอเค อันนี้คือนอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ไป งั้นเดี๋ยวเราไป ออฟฟิศกันดีกว่าครับ